สรผู้ไปเยือนครับทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดครับ ผู้รักษาประตูหมายเลข1
สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD SEALION 6 LEAGUE 1 นะครับฤดูกาล 2025-26
ดูรายชื่อของเจ้าถิ่นครับนครราชสีมา FC นะครับระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูธนชัยหนูราชขยับมาดูทีมเยือนกันบ้างครับอยุธยาวันนี้ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูวรุษเมฆมุสิก
ผมจึงขอเรียนเชิญทุกท่านครับร่วมยืนถวายความอาลัยเป็นเวลา1 นาที
ผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณให้สัญญาเริ่มเกมครับเป็นนครราชสีมาได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับจับบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับแต่มงครับโดยกัปตันทีมอย่างกิตพรหมบุญสานะครับ ซ้ายของกิตพรหมเปิดโค้งเข้ามาธนชัยหาบอลไม่เจอแล้วยิงลูกนี้ของไคเกเลเมสยังติดบล็อกอยู่แล้วซ้ำอีกทีก็ไม่ตรงกรอบอีกโอ้โหหรือเปล่าครับไคเกเลเมส
ดูอีกรอบครับเกิดอะไรขึ้นในกรอบเขตโทษครับวางมาตรงนี้บอลคุกคิกคุกคิกแล้วยิง น่าจะได้สุดๆครับ โอ้คนสุดท้ายที่เช็คเนี่ยเป็นอนุศักดิ์นะครับยืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วตามซ้ำอีกทีโดยไคเกเลเมสก็ไม่ได้ครับ
ฮิโรทากามิตะ ตบย้อนขึ้นกลับมา เวนเดลมาแล้วเวนเดลเปิดมาถึงหน้าประตูได้มงลูกนี้ยังเซฟอยู่ครับวรุษโอ้ไม่ได้
ครับดูกันอีกครั้งครับ จังหวะลำเลียงมาของมิตะนะครับไปเพื่อนเปิดมาตรงนี้มงจอโอ้โหโดนมือครับ <laughs> นี่คือปฏิกิริยาแบบเฉพาะการเลยนะครับต้องยกมือขึ้นมา อู้จ่อมากครับต้องได้ครับแล้วโอ้โหต้องให้
เตะมุมครับโดยณัฐพลวรสุดเปิดไปเสา2ได้มง 1-0 เลยครับเต็มๆเลยวางขยอนซูได้ประตูขึ้นนำนะครับอยุธยายูไนเต็ด
คำว่าผู้เล่นต่างชาติทำประตูเยอะมากครับอยุธยาแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเปิดข้ามลายมาหมดเลยเปิดข้ามหัวของธนชัยครับบอลตกใส่วังคยอนซูครับเทคมงแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยครับเอาครับเกมน่าจะมันครับแบบนี้ ผู้จังหวะการมงนี่แนวรับของโคราชเองนี่
ต่อพัสกร เปิดเข้ามาก็ยังติดอยู่ บอลชิงเล่นกันตรงนี้ณัฐพลบ่งต่อให้กับปาโลคอลลาโดว่าชนเสาแล้วซ้ำอีกทีข้ามคานออกไปจากกิจ
มันจริงๆนะครับสำหรับอยุธยา บอลเนี่ยมง แล้ว ต้องชมณัฐพงศ์ครับมงต่อให้ทางคอลาโดยิงชนเสาแล้วซ้ำอีกทีนะครับโดยจักริด ถือว่ายิงดีมากเลยครับเพราะว่ามีกองหลังด้วยแล้วก็มีประตูด้วยครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะซ้ำนี่
ไกเกเลเมส เนี่ยครับตบย้อนขึ้นกลับมาแล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับได้ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เกมเริ่มครับครึ่งหลังเป็นอยุธยายูไนเต็ดอยู่ในชุดน้ำเงินนะครับเดี๋ยวออกสตาร์ทเกมก่อนบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ เดสมิเลโลเขาออกมาซ้ายเวนเดลยังทันอยู่ แต่ว่าจังหวะจ่ายขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยตัวหลุดออกไปนอกสนามเอาคืนลูกนี้กลายเป็นเสียบอลกลายเป็นเสียบอลให้กับชิสนุพงศ์เอาไม่ตรงกรอบ
โอ้โห ครับดูจังหวะคืนครับไม่ได้ให้เสียงกันครับแล้วชิสุพงษ์ปาดตัดหน้าก่อนวรุษแล้วมีโอกาสได้ตั้งป้อมยิงหลุดเสาโอ้โห เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
โอ้แทบไม่เชื่อสายตาเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้เหลือเชื่อครับตรงนี้ครับมาแล้วอิสลามีไหลมาถึงเปาโรคอราโดโดนขวางไว้ก่อนแต่สุดท้ายนี่ก็ยังปั๊มกันอยู่แล้วย่องซัดไก่ของณัฐพลโอ้โห ปัดออกไปได้
ครับดูครับลำเลียงขึ้นมาครับ อิสลามีเล่นกับคอราโดจะจ่ายจังหวะนี้โดนเตะแต่ว่าสกัดไม่ขาดครับไปเข้าทางของณัฐพลบริสุทธิ์ยิงเปี้ยงโอ้โห นี่ก็ช่วยทีมไว้แบบจัดๆครับประตูของโคราชโอ้โหนี่คือ
ไคเกเลเมสไปต่อครับทำชิ่งกันหลุดหรือเปล่ามาต่อของไคเกเลเมสตัดเข้ามาด้านในโอ้โหไม่ตรงกรอบจากกิน
ตรงนี้ไม่ล้ำครับโอ้โหไม่ล้ำเลยครับทุกอย่างหมดจดเหลือแค่ประตูอย่างเดียวครับที่ไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะ ยื่นมาก็ดีแล้วนะครับแต่บอลไม่ตรง
ไคเกเลเมสหนีได้ครับ หนีไปต่อไคเกเลเมสเปิดโค้งเข้ามาได้มงไปตรงตัวธนชัยหนูราชอีกแล้วครับ
บอลขึ้นไปนะครับไคเกเลเมสนี่1-1เอากันไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วดูการเปิดเข้าจุดพอดีเป๊ะครับคอราโดมงเนี่ยโอ้โห มันทิศทางมันไม่ได้ครับ โอ้โห หวาดเสียวแทนกองเชียร์นครราชสีมามากๆครับบอลแบบนี้
เกมที่6ของนครราชสีมาที่ แพ้ติดต่อกันหรือเปล่าแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับ นครราชสีมา FC เปิดบ้านแพ้ให้กับอยุธยายูไนเต็ดไป0-1ครับจากลูกยิงของวังคยอนซูครับขึ้นมาโหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมนะครับ